เสียงดังๆให้กับ PERSES
น้องๆแล้วก็เปิดตัว G'NEST ด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะในฐานะที่เราแบบเฝ้าดูกันเติบโตของน้องๆและมันเป็นค่ายที่เราแบบตั้งใจที่จะทำ
ค่ะก็ก่อนอื่นคือต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทั้งพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็น้องๆแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ที่มาในงานวันนี้แล้วก็คนที่ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็PERSES จะเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปกลุ่มแรกของ G'NEST นะคะก็หลังจากนี้ก็จะมีศิลปินออกมาให้ติดตามกันอีก แต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนแล้วก็support พวกเขา PERSES ทั้ง 5 เพราะว่าแบบกว่าจะมาถึงวันนี้พวกเขาก็ผ่านช่วงเวลาที่แบบซ้อมหนัก แล้วก็แบบความกดดันคอมเมนต์ต่างๆ ที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเขาทั้ง 5 ด้วยค่ะ
พูดถึง G'NEST บ้างค่ะ บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะกับค่ายใหม่ที่เราตั้งใจที่จะทำขึ้นมา เพื่อที่จะผลักดัน T-Pop ให้มันแบบเจริญรุ่งเรืองไปกว่านี้
ค่ะ ก็สำหรับ G'NEST นะคะเป็นค่ายใหม่ใน GMMGrammy ค่ะ ที่เราจะทำโฟกัสศิลปินใน part ที่เป็นป๊อปค่ะ แล้วก็จะมีศิลปินที่เป็น ออกมาอีกหลายเบอร์แหละ แล้วก็เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยกันทำให้วงการของ T-pop เนี่ยมันคึกคื้น แล้วก็ช่วยกันสร้างผลงานที่มีมาตรฐาน ที่มีคุณภาพที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
หลังจากนี้แสดงว่ายังมี น้องๆรอคิวอีกมากมายที่ภายใต้ G'NEST ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มีน้องๆที่เป็น trainee อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ มีน้องๆเหมือนแบบส่งโปรไฟล์เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองมีความฝันเนี่ยค่ะ แล้วก็มีpassion ที่อยากจะเป็นศิลปิน อยากให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งนี้ได้ที่ไทยของเราที่นี่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งโปรไฟล์เข้ามาแล้วก็อาจจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทางค่ายG'NEST ค่ะ
ฝาก G'NEST ของเราอีกทีนึงครับพี่
ค่ะก็ฝากสนับสนุนพวกเรานะคะ ค่าย G'NEST แล้วก็ PERSES ที่เป็นวงแรกของพวกเราด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ